ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะกลับมาจะทำกันเรื่องราวของอาเซียนต่อตอนที่ 2 จากเมื่อวานนี้ที่เราได้รับเกียรติจากท่านอดีตเลขาธิการอาเซียน ดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณกำลังมาฉายภาพเตือนสติคนไทยค่ะว่า 46 ปีอาเซียนก้าวเข้ามาแล้วเนี่ยคนอื่นเขาไปกันถึงไหนถึงไหนนู่นแล้วนะคะเราเนี่ยยังอยู่กับที่หรือไม่ก็อาจจะเรียกว่าถอยหลังไม่รู้จะเข้าคลองไปดีหรือเปล่าเราควรจะปรับอะไรกันอย่างไรสวัสดีท่านดร.
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุรินทร์ค่ะ คุยค้างเอาไว้ซึ่งน่าสนใจมากต้องบอกการ
อันที่จริงประเทศไทยเนี่ยมีอะไรโดดเด่นอยู่หลายเรื่อง
ค่ะ
เรื่องทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยทางด้านการเกษตรทางด้านการแปรรูปอาหารไม่มีใครสู้เราได้
ค่ะ
เรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ไม่มีใครสู้เราได้เรื่องการท่องเที่ยวไม่มีใครสู้เราได้แต่ทั้งหมดเนี่ยเราพัฒนามา ตอนที่คนอื่นเขายังไม่ได้เอาจริงเอาจัง
ยังไม่ได้ตั้งตัว
นะฮะ โลกยังไม่กว้างให้เขาออกไปแข่งขันเพื่อที่จะดึงอะไรต่างๆมาที่เขาตอนนี้โลกมันกว้างแล้วโลกไม่มาถ้าเราไม่ไปชวน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มาเรื่องการศึกษา การศึกษาเนี่ยประเทศเนี่ยลงทุนเรื่องการศึกษามากกว่าคนอื่น
ค่ะ
แต่ผลได้ผลลัพธ์ที่ได้รับเนี่ยต่ำกว่าคนอื่น เราในงบประมาณแผ่นดิน2 ล้านกว่าล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
5-6 แสนล้านใช้เพื่อการศึกษา
ค่ะ
มากกว่าคนอื่น20 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคนไทย4 คน คน มีผลผลิตเท่ากับคนสิงคโปร์1 คน
โอ้โหนี่มัน
เพราะฉะนั้นต้องตั้งเป็น benchmark เป็น
ไม่มีประสิทธิภาพเลย ค่ะ
จุดหมายเอาไว้ว่าภายใน5 ปี 3 ปีมันต้องเหลือคนไทย3 คนเท่ากับสิงคโปร์ 1ภายใน 7 ปีต้อง2 คน
ค่ะ ค่ะน้อยลงไปเรื่อยๆ เท่ากัน
หรือเท่ากัน
<laughs> ค่ะ
อันนี้ต้องทำให้ได้ต้องยอมรับว่าความสามารถในการแข่งขันและ การเทรนคน ให้สามารถทำหน้าที่หลายอย่างพร้อมๆกันเขาเรียก multi
ค่ะ
functionality
ค่ะทำยังไงอะคะ
ไม่ใช่ทำสิ่งเดียวแล้วก็เรียน เป็นนักกฎหมายมาก็เป็นนักกฎหมายตลอดชีวิตไม่ได้ทำอะไรเลย
ค่ะ
เป็นนักบัญชีมาก็ต้องเป็นนักบัญชีตลอดชีวิตไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
โลกต่อไปนี้มันจะเปิดโอกาสให้คนเนี้ยเลือกอาชีพได้ทุกๆ10 ปีทุกๆ15 ปีแต่เราไม่ได้เตรียมตัวให้คนปรับตัวและเปลี่ยน
ค่ะ เตรียมยังไงได้บ้างคะท่านคะ
ก็สอนให้ <laughs> สูตรง่ายๆก็คือสอนให้เขา คิดเป็น แก้ปัญหาเป็นวิเคราะห์ข้อมูลเป็นใช้ข้อมูล ในการที่จะมา นำไปสู่การตัดสินใจเราสอนให้เด็กจำ เราสอนให้เด็กจำพศเราสอนให้เด็กจำตัวเลขสอนให้เด็กจำชื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม
สิ่งเหล่านี้มันไม่ช่วยให้เราปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ แต่สอนให้เด็กวิเคราะห์ ตัวเลขวิเคราะห์ปัญหาวิเคราะห์ข้อมูลเขาเอาความสามารถในเชิงวิเคราะห์เนี่ยไปใช้ในการปรับตัวเขาตลอดไป
ค่ะ จะเอาใครสอนดีคะ
เรื่อง <laughs> ก็ต้องเปลี่ยนที่ครูก่อนนะ ต้องเปลี่ยนที่ครูก่อนต้องสอนให้ครูให้อาจารย์ยอมรับ ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
ว่าเด็กเข้ามาเนี่ยควรจะมีข้อมูล
อืม
มากกว่าครูในบางเรื่อง
อาค่ะ
และสามารถที่จะท้าทายครูได้แล้วครูอาจารย์เองก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองถูกท้าทาย
ค่ะ อะฮะ
ไม่รู้สึก insecure การที่เด็กจะต้องรู้มากกว่าเพราะในห้องเรียนมันต้องมีพลวัตและ
ค่ะ ค่ะ
dynamics ของการแลกเปลี่ยน
อืม
ไม่ใช่เลคเชอร์เพียงอย่างเดียว
ค่ะ
ผมคิดว่า ถ้าเราสามารถที่จะเปลี่ยนวิธีสอนวิธีเรียนได้เนี่ยคุณภาพของคนมันก็จะเปลี่ยนไป
อือฮึ
มันต้องลงทุน
ต้องลงทุน
ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องสำคัญเป็นกุญแจที่สำคัญอย่างยิ่ง
อะ พูดถึงภาษาอังกฤษสำคัญนี่จะทำยังไงให้คนไทยภาษาอังกฤษดีขึ้นโดยเร็ววันพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อภาษาอังกฤษท่านนี้สุดยอดมากๆเลยเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ ครับ
มาเลยนะครับ ผมกล้าให้ทุกท่านทดลองขับ Benz A-Class ใหม่ด้วยตนเอง Benz A-Class สำหรับคนรุ่นใหม่ และหนุ่มรุ่นใหญ่ หรือคนรุ่นสุดท้ายอย่างผมก็ขับได้ ดูดี ขับก็ง่าย สะดวกปลอดภัย เชิญเลยนะครับที่ Benz รามอินทรา 02 945 4555 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม หรือที่ซอยทองหล่อ ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
เชื่อไหมผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง กดแล้วเปลี่ยนตัวเองสมัย กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆ เริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Storm
หมูอะไรมันนุ่มจังเลยคะ
หมูคุโรบุตะ
หมูอะไรนะ
คุโรบุตะ
อะไรนะ
คุโรบุตะ
อะไรนะ
พ่อตื่นหรือยังเนี่ย
เนื้อนุ่มหอมฉ่ำเมนูไหนก็อร่อย ถ้าเป็น
หมู
คุโรบุตะ
ถูกต้อง
จาก CP
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ 2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ 20 ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก 02 714 888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ไม่มีอะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้ ถ้าคิดจะทำ ดื่มแซสซี่
มิซุมารุให้
เข้ามา
ไปกันดีกว่า งานเลยเราจ่อยเด้
มิสมารุให้
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเองมั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เชิญชมการแข่งขันกีฬาซีเกม ถ่ายทอดสดจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนผ่านทางช่อง 3 5 7 โมเดิร์นไนน์และ NBT ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 22 ธันวาคมนี้
You got me begging ช่วยพูดดังๆให้ฟังละกันก็อยาก
แม่ชอบแบบว่าเด็กที่แบบร้องเพลงแบบนี้แล้วมันหาตัวจับยาก
พวกเราจะไปตาดำๆจะเอาแรงไหนไปสู้รบปรบมือกับมันได้นี่ ไม่จริงนะกระตันเบา
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอยากจะสุขภาพกายดีแล้วก็สุขภาพใจดีด้วยไหมครับนี่ผมมีงานนี้มาฝากเลยครับคุณผู้ชมวันที่ 24 พฤศจิกายนนี้นะครับเราไปวิ่งกันครับวิ่งเพื่อการกุศลครับเพราะว่ารายได้จากการสมัครนะครับเราจะไปทำการกุศลกันครับที่สภากาชาดไทยครับเพราะฉะนั้นไปกันครับไปกันทั้งครอบครัวเลยครับจะได้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็สุขภาพใจดีด้วยครับ
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดจะทำกันต่อกับดรสุรินทร์ พิศสุวรรณภาษาอังกฤษท่านทิ้งท้ายไว้
ครับ
พูดถึงดรสุรินทร์เอาเห็นภาพโอ้โหไปนะจบฮาร์วาร์ดนะเป็นเลขาอาเซียนพูดภาษาอังกฤษเป๊ะ
อืม
จริงๆแล้วท่านก็เป็นคนนครศรีธรรมราชเด็กจบโรงเรียนไทยธรรมดาธรรมดาไม่ได้เป็น
ครับ นักเรียนวัดฮะ
โรงเรียนวัดด้วยไม่ได้ลูกท่านหลานเธอเรียนอินเตอร์มาท่านยังพูดภาษาอังกฤษได้ขนาดทำไมอะคะ
ความมุ่งมั่น ความทุ่มเท
ค่ะ
แล้วก็ชีวิตไม่มีทางเลือกมากนักนอกจากการศึกษา
อื
เพราะฉะนั้นถ้า fail ถ้าล้มไม่ประสบความสำเร็จเรื่องการศึกษามันก็หมด
ม จบกัน อ
เพราะฉะนั้นืล้มไม่ได้นั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจมุ่งมั่น
ม โอ้โหมุ่งมั่น ค่ะ
ต้องพิสูจน์ตัวเอง
ค่ะ
แล้ว ภาษาอังกฤษนี่คือ เป็นกุญแจรู้มาตั้งแต่ต้นตระหนักตั้งแต่ต้นว่ามันจะเป็นกุญแจที่จะไขไปสู่ทั้งโอกาสทั้งความรู้ ทั้งสถานภาพบทบาทหน้าที่ภาษาอังกฤษ ถ้าพูดเป็นภาษาสังคมวิทยาก็คือเป็นตัวที่สร้างความเสมอภาคให้เกิดขึ้นในสังคม
อื
ผมสามารถที่จะขึ้นมาจาก
ม
จุดที่ ต่ำที่สุดในสังคม
ค่ะ
ขึ้นมาสู่การเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศได้เป็น
อืม
ปากเป็นเสียงของประเทศได้
ค่ะ
ก็เพราะภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นมันเป็น leveler ถ้าใช้เป็นภาษาอังกฤษคือมันตัวที่ทำให้เกิดความเสมอภาค
อืมค่ะ อือฮึ
สังคมไทยมันควรจะมี mobility ในลักษณะนี้
ค่ะ
คือคนเก่งก็ขึ้นมาได้
ค่ะ
คนที่ได้รับการยอมรับก็จะอยู่รักษาสถานภาพตัวเองไว้ได้แต่ถ้าไม่มีคุณภาพก็ต้องตกลงไป
อือฮึ
แต่ว่าโครงสร้างของเราขณะนี้คือคนที่อยู่สูงอยู่แล้วเนี่ยจะอยู่ได้ตลอดไปด้วยเหตุ
<chuckles> ซึ่งมันไม่
ผลที่ผิด
อาใช่
แต่คนที่พอจะมีโอกาสเก่งแล้วก็มีความรู้มีความสามารถขึ้นมาไม่ได้เพราะมันมีเงื่อนไขอื่นมากมายที่ทำให้เขาขึ้นมาได้
อืมใช่ ค่ะ
สังคมต้องมี mobility ภาษาอังกฤษหรือการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
การศึกษาก็แล้วกันคือ ตัวประกอบหนึ่งกุญแจหนึ่งที่สร้างให้เกิดความเคลื่อนไหว ขึ้นลงในสังคมเมื่อทุกคนตระหนักว่าถ้าเขาเก่งถ้าเขาทุ่มเทถ้าเขามีความรู้มีความสามารถและเขาสามารถที่จะไต่บันไดของสังคมขึ้นมาได้ ลูกหลานของเขาอาจจะอยู่ตรงนี้กับเขาแต่ถ้าไม่เก่งจริง รุ่นต่อไปก็ต้องลงไปข้างล่าง
ต้องลงมาอา
สังคมที่เสมอภาคสังคมที่เป็นประชาธิปไตยต้องเป็นสังคมที่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ลักษณะนี้
อาค่ะ
ไม่ใช่อยู่กันอย่างนี้ตลอดไปคนอยู่ล่างก็อยู่ล่างตลอดไปคนอยู่เหนือก็อยู่เหนือตลอดไป
อืม มันจะกลายไม่มีโอกาสไม่มีความหวัง
มันจะเกิด ความขัดแย้งมันจะเกิดความ
อืม
แรงเสียดทานในสังคมจะเกิดการต่อต้านเกิดความระส่ำระสายเหมือนกับสังคมไทยในขณะนี้ครับ
แล้วเราทำให้เป็นแบบนั้นได้ยังไงอะคะท่านคะ
ต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนต้องยอมรับในเรื่องของความรู้ความสามารถ
ค่ะ
ต้อง ใช้ ความรู้ความสามารถในการวัดในการคัดสรรในการเลือกเดี๋ยวนี้
ค่ะ
เราใช้เสียงข้างมาก ชี้นำทุกเรื่อง เราใช้อำนาจที่ได้มาเพราะเสียงข้างมากในการตัดสินใจทุกอย่าง
อืม ค่ะ
คนที่จะเข้ามาอยู่ตำแหน่งก็ต้องเป็นคนที่อยู่ในพรรคเป็นพรรคเป็นพวก
ค่ะ
คนที่ได้รับการเลื่อนได้รับการให้โอกาสให้ตำแหน่งก็คือคนที่อยู่ใกล้ชิด
ใช่
ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่ได้ the best มาทำงานให้เรา
ค่ะใช่ถูก
หนึ่งสูญเสียเรื่องของทรัพยากร
ค่ะ
ทำงานไม่ได้เสียโอกาสของประเทศชาติ
ค่ะ
ประเทศชาติเปิดกว้างขึ้นเราไม่สามารถที่จะวิสาสะติดต่อโต้ตอบแล้วก็ต่อรองกับเขาได้เพราะเราไม่ได้เตรียมตัวมาทำงานนั้นเพราะเราขึ้นมาด้วยเหตุผลอื่น
ค่ะ เออใช่
ไม่ได้บนพื้นฐานของความรู้ความสามารถ
ค่ะ
แล้วเรายังส่งสัญญาณผิดกลับไปที่กรองที่กรมที่กระทรวงที่ตัวเองสังกัด
ค่ะ
ว่าต่อไปนี้ไม่ต้องใช้ความสามารถต่อไปนี้ไม่ต้องเตรียมตัวต่อไปนี้ไม่ต้องเรียนแค่เป็นพวกใครก็สามารถที่จะได้ตำแหน่งแล้วคนดีคนที่มีความสามารถคนที่มีความรู้หมดกำลังใจกลายเป็น
แค่เป็นพวกใครก็ได้
dead wood กันทั้งกระทรวง
โอ้โฮ
กลายเป็นไม้ตายด้านกันทั้งกระทรวง
ท่านว่าสังคมไทยจะเปลี่ยนได้ไหมคะ
อันนี้คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงเปลี่ยนได้ฮะจุดยูเทิร์นยังมีแต่ว่ามันสั้นลงทุกที
ยังมีนะคะโอ้โฮมีความหวัง โอ้ฟังอย่างนี้แล้ว พอมีโอกาสแต่ว่าต้องรีบช่วงชิงโอกาสนี้ก่อนที่มันจะหมดไปเรื่อยๆนะคะ
ฮะ ครับผม ครับผมฮะ
พอยิ่งฟังอย่างนี้แล้วหลายๆคนดิฉันมีโอกาสได้คุยกับคนจำนวนมากทีเดียวทุกคนมองเป้าหมายมาถึงผู้นำของประเทศที่ เราคาดหวังเราอยากให้เป็นหลายคนมองไปถึงหนึ่งในนั้นคือดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณเดี๋ยวจะมีโอกาสต้องเรียนถามเกี่ยวกับอนาคตทางการเมืองของดร.surin pitsuwan จะอยู่กับประชาธิปัตย์ไหมหรือจะไปอยู่ที่ไหนมีโอกาสที่จะก้าวเข้ามาสู่การเป็นผู้นำประเทศไทยบนเวทีสากลแบบนี้หรือไม่แต่ว่าวันนี้หมดเวลาต้องกราบขอบพระคุณดร.สุรินทร์พิศสุวรรณมากๆนะคะที่กรุณาให้โอกาสรายการมาช่วยคิดช่วยทำกับเราด้วยเอาละค่ะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วก็ปิดท้ายการกลับไปที่สถานีวันนี้ดิฉันสิริบูรณัฐภาลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับดีครับ ดีครับ สวัสดีครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เด็กคิดเด็กทำวันนี้ หันมาใส่ใจสุขภาพด้วยการป้องกันการทานผักที่มีสารพิษตกค้างค่ะ จากข้อมูลการสำรวจของเครือข่ายเตือนภัยสารเคมีกำจัดศัตรูพืช ร่วมกับนิตยสารฉลาดซื้อทำการสุ่มตรวจผักที่ขายในตลาดสดทั่วไปและรถเร่พบสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตกค้างเกินมาตรฐาน 38.1% ซึ่งวิธีการป้องกันสารพิษในเบื้องต้นก็คือ การล้างผักหรือผลไม้ให้ถูกวิธี เช่น ล้างผักโดยให้น้ำไหลผ่าน เด็ดผักเป็นใบๆ ใส่ตะแกรงโปร่ง เปิดน้ำให้แรงพอประมาณ ใช้มือช่วยคลี่ใบผักและถูไปมาบนผิวใบของผักและผลไม้นานประมาณ 2 นาที จะสามารถลดสารพิษลงได้ร้อยละ 25-63% ค่ะ ได้ข้อมูลแบบนี้แล้วอย่าลืมลองนำกลับไปทำดูนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เหมาะกับการเป็นผู้ประกาศข่าวกีฬากันจริงๆ เมื่อกี้ช่วงว่างก็วิ่งจ็อกกิ้งกันอยู่โดยรอบนี้นะคะ
อยู่นิ่งไม่ได้
วอร์มร่างกายเล็กน้อย
ฟิตตลอด
ต้องฟิตตลอด หายใจทันไหมทัน